สวัสดีค่ะทุกท่านตอนนี้นะคะ ชาลิสากับแอดมินเจี๊ยบนะคะสองพี่น้อง สุขสนนะคะ วันนี้ก็พากันมาเยี่ยมชมที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ตอนนี้นะคะพิกัดของเราอยู่ที่จามจุรียักษ์นะคะ ยักษ์จริงๆเลยทุกท่านดู ก่อนที่จะดูจามจุรียักษ์นะคะ ท่านเคยเห็นต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้ไหม
ดูหมาเกาขี้ไว้ก่อน
กิ่งก้านมา ไกลมากมาถึงขนาดนี้เลยนะคะ ทุกท่าน
แต่ก่อนตรงนู้นไม่มีร้านค้านะมันโล่งๆนะตรงเนี้ยไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวให้ดูรูปเก่าๆตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ไม่มีสกายวอล์กแต่ก่อนผมเดินลักสนามกันนี่ไปขาย
คุยใหญ่คุยใหญ่
น้องกิ่งเนี่ยนอนเล่นกันเนี่ย
คุยสมัยที่เขายังไม่พัฒนานะตั้งแต่นั้นดิฉันเกิดหรือเปล่าไม่รู้ตอนนั้น
โอ้ย กี่ปีวะต้องดูก่อน กี่ปีวะ
คืออากาศมันก็ไม่ได้ร้อนมากนะคะท่าน แต่ว่าก็อยากกินหวานๆนี่คือน้ำอ้อยคั้นสดนะคะ30 บาท นี่คือเจ้าถิ่นนะคะทุกท่าน อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ห้ามเดินลัดสวนสนามนะคะ
6 ปีที่แล้ว
แล้วก็ไอ้ตัวนี้เหรอเขาเรียกสกายวอล์ก
ใช่6 ปีที่แล้วมาไม่มีตรงนี้ไม่มีเลยไม่มีอะไรตรงนี้ก็ไม่มีอะไรโล่งๆเลย6
ง
ปีที่แล้ว
ั้นเราต้องมาทางนี้
ครบ6 ปีพอดี
6 ปีนะคะ นี่แอดมินเขาบอกว่า6 ปีที่แล้วไม่มีมาอย่างนี้นะคะ ถือว่าเราโชคดีที่เรามาปีนี้นะคะ ครั้งแรกแต่เป็นครั้งที่2สำหรับแอดมินเจี๊ยบเขาบอกว่าตอนนั้นไม่มี
โชคไม่ดีเลยรถเข้ามาถ่ายข้างในไม่ได้
วอล์ก
โชคไม่ดีเลยทุกปีรถมาถ่ายข้างใน
รถเข้ามาไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรตัดต่อสิ แหม Photoshop ตัดต่อเป็นไรล่ะ เนี่ยค่ะ ทุกท่านโอ้โหมันใหญ่จริงๆนะ ท่านอาจจะสัมผัสด้วยสายตานะคะ กับกล้องมันอาจจะไม่เหมือนสมจริงนะคะ เดี๋ยว ชาลิสาก็จะเดินมาตรงนี้นะคะ ใหญ่โตโอฬารมากเนี่ยค่ะ ก็ประมาณ ไม่รู้ว่าพี่ โฟกัสว่าประมาณกี่คนโอบ กอดถึงจะรอบนะคะ ทุกท่าน แล้วก็จะมีก้านมันเนี่ยก้านของต้นจามจุรีนะคะ บางคนก็เรียกว่าสำฉา <laughs> นี่เลยนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ โอ้โห สมบูรณ์อะไรเบอร์นั้น ดูสิใหญ่มาก มาขอโชคขอลาภก็ไม่มีใครมาขอหรอก ใหญ่มาก ต้นพันธุ์นี้แบบใหญ่จริงๆค่ะ ดู กิ่งก้านยาวแผ่กระจาย
เห็นไหม กิ่งที่ผมนอนถ่ายยังอยู่เลยกิ่งเนี่ย
ใครเขาจะมาตัดเราท่าน
ไม่หมายถึงเดี๋ยวนี้ก็ไม่ให้ขึ้นแล้ว
แต่ว่ามันเขาเลื้อยอ่ะเขาเลื้อยไปแบบว่าแผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุม ร่มรื่นค่ะ
นี่มุมนี้มาโอ้โห
ร่มรื่น นี่เขาโชว์ที่รักสีภรรยาของแอดมิน
นี่ นี่ครับเมื่อ 6 ปีที่แล้ว
เออเหอสุดยอด
นี่มามุมนี้เลยนี่เห็นไหมนี่กิ่งนี้
เขามุมกิ่งนี้
เห็นไหม
แต่ว่าตอนนี้เหมือนเลื้อยต่ำลงปะหรือว่าต่ำกว่าเดิมเพราะตอนนั้น
นี่ครับ นี่กิ่งนี้ นี่เห็นไหม
ขาเขายังยองขึ้นอยู่ตอนเนี้ย ต้นมันเลื้อยติดดินเลย
ใช่
ตอนนั้นกับตอนนี้
แต่ก่อนเนี่ยมุมถ่ายรูปจะเป็นมุมเนี่ยเห็นไหมครับนี่ดูนะครับ ด้านหน้านี่เห็นไหม อันนี้ก็มันแต่ก่อนเป็นโล่งๆนี้ไม่มีนะเห็นไหม
ใหญ่แค่นี้ไหมหรือว่าน้อยกว่านี้ ต้นอ่ะ
ต้นเท่าเดิมเนี่ยแต่คือมันไม่มีมุมแต่ก่อนนี้ตรงนี้มันจะโล่งไง จะเป็นมุมสนามหญ้ากว้างๆเนี่ยตรงนี้เขาปิดหมดแล้ว แต่วัดเนี่ยถัดตรงไปขึ้นไปนู้นวัดตรงนู้นเนี่ย วัดเนี่ย
เดี๋ยวเราไปไหมอ่ะ
ไม่ไปเดี๋ยวเราจะไปที่อื่น
เราไม่ได้ไปวัดนะคะทุกท่าน แต่ว่าเรามาจามจุรีก็โอเคแล้ว
เนี่ย วัดเนี่ยให้ดู
ถ้าอยากมาจุดนี้นะคะ พิมพ์ว่าจามจุรียักษ์กาญจนบุรีก็สามารถมาได้เลยนะคะ พิมพ์ดูใน Google ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยว next station where we go
อาณาจักรออส
อาณาจักรออสนะคะ ทุกท่านมากับแอดมินเจี๊ยบคุ้มมากค่ะ คุ้ม คุ้ม คือถ้าจะให้ลิสาไปแบบว่าทริป by myself ก็คือแว้นอย่างเดียว ขับขี่ก็นั่งอย่างเดียวไปกินข้าวไปถึงสถานที่ถ่ายรูปแชะแชะแชะกลับ
อันนี้มาคนบ้า
ไม่ อันนี้มากับคนบ้าค่ะเขาก็จะรู้เรื่องเยอะหน่อยหนึ่ง
คนบ้าสติไม่ค่อยเต็ม
เหมือนกับลิสาไปภูเก็ตนะคะ ก็ได้แต่ถ่ายภาพป้ายสถานที่หลักกิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แวะเป็นจุดเป็นตำแหน่งไปที่จริงอ่ะ หลายจังหวัดเส้นทางผ่านจากกรุงเทพไปภูเก็ตก็จะมีสถานที่เยอะแยะให้เราพัก เนื่องด้วยเราแว้นคนเดียวทริปเดี่ยวนะคะ alone on trip แล้วก็มันก็จะไม่รู้จะแวะที่ไหน มันไม่มีเพื่อนไม่มีใครชักชวนนั่นเองค่ะ
แต่ก่อนตรงเนี้ยมันไม่มีนะ พอกองทัพบกเข้ามาจัดการเนี่ยมันก็เลยเป็นสัดเป็นส่วนซึ่งแต่ก่อนผมมาเนี่ย